ตอนที่ หกสิบสี่ เสียงประเมินจากสถานีวิทยุสุไหงโกลก สถานีวิทยุชุมชนคนนิบง และสถานีวิทยุสารคุณธรรม
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงจากผู้หญิงและภาคประชาสังคมที่กำลังขยับขับเคลื่อนงาน ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องร่วมก้าวข้ามให้ได้
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้ดิฉันวาสนาสาเมาะเป็นผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังคะ ในการประเมินรายการวิทยุเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ยังมีอีกหลายสถานีนะคะ จาก สิบสอง สถานี ทางรายการได้นำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับฟังเสียงการประเมินรายการวิทยุเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ไปแล้วสองสถานี สำหรับวันนี้ดิฉันมีเสียงติชมเสนอแนะจากสถานีวิทยุหลักอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ โดยออกอากาศเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ และวิทยุชุมชนสองสถานี คือวิทยุชุมชนคนนิบงจังหวัดยะลา คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ และวิทยุสารคุณธรรมจังหวัดปัตตานี คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ หลังจากที่ได้มีการเปิดรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ออกอากาศทั้งสามจังหวัด พวกเขาเหล่านี้จะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ที่ได้ฟังเรื่องราวของคนทำงานภาคประชาสังคมชายแดนใต้ เราไปฟังเสียงคุณสุปราณีอุมา จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสกันก่อนค่ะ ว่าทางผู้จัดรายการสวทโกลกมีความรู้สึกอย่างไรต่อรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้
ก็รู้สึกดีใจที่เป็นสถานีสามารถเผยแพร่รายการนี้ออกไปให้กับผู้ฟังที่ฟังรายการคลื่นสวทสุไหงโกลกนะคะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เป็นคลื่นวิทยุชายแดนด้วยค่ะที่มีผู้ฟังทั้งผู้ฟังฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งมาเลเซียด้วย ตรงนี้ ในคลื่นสวทโกลกเราก็มีช่วงเวลาจำนวนจำกัดด้วย แล้วก็เป็นคลื่นวิทยุหลัก เราก็มีรายการของ ของรัฐและก็ทางสวทของกรมประชาสัมพันธ์ที่จะให้ดำเนินรายการของเราด้วยแล้วก็ให้ช่วงเวลากับหน่วยงานภายนอกแล้วก็หน่วยงานประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโฆษณาด้วยช่วงนี้เราก็สามารถให้เวลาช่วงเวลาบ่ายโมงแล้วก็ดูเวลาแล้วว่ารายการนี้น่าจะออกช่วงเวลาบ่ายโมงเพราะว่าคนฟังก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นคนฟังอิสลามกันเยอะช่วงหลังละหมาดซะโฮนะคะหลังจากนั้นก็มีรายการเป็นรายการภาษามลายูถิ่นเราก็สามารถเชื่อมตรงนี้ได้
แล้วทางวิทยุชุมชนคนนิบงล่ะคะ คุณสุวานีตาเละ นักจัดรายการจากสถานีวิทยุชุมชนคนนิบง มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ความรู้สึกของรายการนะคะคือแบบคือว่าชอบค่ะเพราะว่ามันสื่อถึงผลกระทบของสามจังหวัดใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้คนผู้ฟังค่ะได้รู้ถึงผลกระทบของชาวบ้านของที่ว่าได้รับผลกระทบค่ะส่วนรูปแบบรายการนะคะคือรู้สึกว่ามีการพัฒนาการจากรอบแรกค่ะคือเวลาแล้วก็การเป็นมืออาชีพของของการจัดรายการค่ะ
คุณผู้ฟังคะ ยังมีสถานีวิทยุชุมชนอีกสถานีค่ะ ซึ่งสถานีวิทยุนี้จะเน้นในเรื่องของการบรรยายธรรม หลักวิชาการทางศาสนาอิสลาม เราไปฟังกันว่าคุณรอยาลีเจซู หัวหน้าสถานีวิทยุสารคุณธรรม มีความรู้สึกอย่างไรกับรายการเสียงผู้หญิงชายแดนใต้ค่ะ
ผมเองในฐานะเป็นผู้บริหารสถานีก็คือผมยกย่องมารายการที่กะซอยธรรมเป็นรายการที่ดีนะครับเป็นรายการที่กล้า ที่จะแสดงออกเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นรายการที่ดี แต่ว่าทางเราก็จะให้ส่วนใหญ่รายการอื่นด้วยเกี่ยวกับปัญหาวัยรุ่นนะครับเพราะว่าวิทยุสารคุณธรรมของเราคือวิทยุจะเน้นคุณธรรมจริยธรรมเยอะ คือเวลาเราจะออกอากาศเราจะเน้นในการบำบัดจิตใจ ปัญหาวัยรุ่น พ่อแม่และก็สามีภรรยาที่หย่ากัน คือมันมีปัญหาเยอะ เราจะเอาเชิงวิชาการอิสลามมาบำบัดจิตใจของเขา ในแง่เชิงวิชาการอิสลามโดยเฉพาะสร้างความศรัทธาที่สูงส่ง จิตใจที่มั่นคงเกี่ยวกับอีหม่าน คือเราจะในเรื่องวิชาการเพื่อว่าอย่างอย่างน้อยเขามีความหวังในชีวิต
ฟังเสียงทางผู้จัดทั้งสามสถานีกันไปแล้ว เราลองมาฟังเสียงจากตัวแทนผู้ฟังรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ จากสถานีวิทยุสวทกลกกันบ้าง คุณอันวาบือราเฮง มีความรู้สึกกับรายการเสียงผู้หญิงชายแดนใต้อย่างไรบ้างคะ ในฐานะคนฟังค่ะ
รายการนี้ดีมากครับ ซึ่งจะให้ผู้ผู้หญิงนี้ก็จะได้มีกำลังใจครับ แต่ว่า รายการนี้ถ้าเกิดว่าจัดนานเกินไปก็ผู้ฟังก็อาจจะเบื่อด้วยครับ น่าจะจัดให้ประมาณ หกเจ็ด นาทีเพื่อจะให้เวลาเหมาะเจาะกับผู้ฟัง ที่จัดนี้เขาจัดประมาณเวลา สิบสามนาฬิกาครับ ก่อนที่จะออกรายการวิทยุสายสัมพันธ์ เพราะว่าช่วงนี้คนจะฟังเพลงเยอะไงครับ ซึ่งรายการนี้ก็ผมขอสนับสนุนเต็มที่เลยครับ ชอบมากเลย เพราะว่าจะได้ช่วยคนที่อ่อนแอคนที่ขาดความมั่นใจ เพราะผู้หญิงมุสลิมแม่ไม้จะได้มีกำลังใจจะจะได้มีที่พึ่งพามากขึ้นครับ
คุณผู้ฟังคะ ทั้งสี่ท่านมีความรู้สึกดีและชอบรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วเนื้อหาสาระล่ะคะ มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน อยากให้ทางวิทยุหลัก สวทโกลก คุณสุปราณีได้แสดงความคิดเห็นกันก่อนค่ะ เนื่องจากว่าเป็นสถานีที่ครอบคลุมพื้นที่ได้มาก ความถี่กำลังส่งไปได้ไกล และมากกว่าสถานีวิทยุชุมชนค่ะ
ในเนื้อหาของรายการที่ได้ดำเนินไปแล้วก็ผู้ดำเนินรายการพูดชัดแล้วก็ดำเนินรายการได้ดีด้วยสำหรับเนื้อหาข้อมูลเวลาที่ดำเนินไปทางสวทแล้วก็ผู้อำนวยการมันช่วงเวลาใช้เวลา สิบสาม นาทีก็เยอะสำหรับช่วงเวลาของเราแล้วก็ถ้าเวลาเยอะเกินใช้เวลานานเกินผู้ฟังก็เบื่อง่ายในการรับฟังสารคดีส่วนมากสารคดีของเราก็เป็นสารคดีที่แบบไม่เน้นหนักเหมือนเอาคำพูดแต่ละผู้หญิงมาพูดแล้วก็ไม่เหมือนกับที่เราจะทำของสถานีเองอันนี้เป็นส่วนแตกต่างจากสถานีทำและคนอื่นทำทำให้ได้เห็นความชัดเจนในการทำสารคดีของรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ค่ะจะมีความเด่นชัดในการนำเสียงมาออกในช่วงของรายการนั้นค่ะชัดเจนในเนื้อหาข้อมูลที่ได้รับรับฟังกันค่ะ
คุณสุปราณีคิดว่าคนที่ฟังทางบ้านเขาจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
ได้รับประโยชน์มากสำหรับผู้ที่เคยหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่มีไม่มีมารับผิดชอบแล้วก็มีผู้รับผิดชอบด้วยก็ได้รู้เหตุการณ์แล้วก็แนวทางที่จะแก้ไขผลของเกี่ยวกับในการแก้ปัญหาในพื้นที่ด้วย
นอกเหนือจากนี้คุณสุปราณีได้แรงบันดาลใจอะไรบ้างจากรายการที่ได้ฟังรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ค่ะ
แรงบันดาลใจที่ได้รับฟังรายการแล้วก็ที่ฟังสารคดีนี้ก็ ทำให้ผู้หญิงมีมีกำลังใจมากขึ้นในการทำงานแล้วก็ในการต่อสู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ในพื้นที่แล้วก็เกี่ยวกับการแก้ปัญหาที่ตัวเองเกิดขึ้นค่ะ ก็เป็นผู้ดูแลรายการค่ะมีแรงบันดาลใจที่จะเปิดสารคดีนี้ต่อไปพอได้ฟังแล้วได้รับประโยชน์แล้วก็คนฟังได้รับประโยชน์แล้วก็สามารถออกอากาศในช่วงของสถานีได้ค่ะ ปกติจะมีรายการเดียวของตัวเองค่ะเป็นรายการสุขภาพที่จัดอะค่ะก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวโยงเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์แล้วก็เรื่องการพูดถึงสถานการณ์ในพื้นที่มากไม่ถึงตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าฟังรายการนี้ รายการนี้มันเป็นรายการที่ดีแล้วฟังแล้วรู้สึกว่า คนที่ในพื้นที่สามารถได้รับประโยชน์ตรงนี้แล้วก็สามารถมีมีที่พึ่งกับตัวเองด้วยแล้วก็มีแนวทางที่จะแก้ไขสสมมติว่าเกิดกับครอบครัวของเราเราสามารถไป ไป ตรงไหนไปหน่วยงานใดได้ที่ช่วยในการแก้ปัญหาแล้วก็ช่วยในการสถานการณ์ตรงนี้ด้วยอะค่ะ
คุณผู้ฟังคะ ฟังเสียงประเมินจากผู้จัดสถานีวิทยุหลัก สวทโกลก ได้ประโยชน์สาระมากนะคะ เราลองไปฟังเสียงคุณอันวา จากตัวแทนผู้ฟังทางบ้านกันบ้างนะคะ ว่าประโยชน์จากการที่ได้ฟังรายการเสียงผู้หญิงชายแดนใต้ได้อะไร
ประโยชน์ก็ เป็นรายการที่เปิดเผยความจริง ซึ่ง รายการนี้ กล้าทำเพื่อให้ เกิดความยุติธรรมขึ้นมา คนที่ไม่มีจะแก้ปัญหาทางไหนก็จะมี จะได้มาพึ่งรายการนี้ครับ เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการ ให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบปัญหา ในเหตุการณ์นี้ครับ ครับผมขอชมเชยรายการนี้สุดๆเลยครับ อยากให้มีรายการนี้ ตลอดปีและตลอดไปครับ ครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ฟังคะ และวิทยุชุมชนคนนิบงล่ะ คุณสุวานีคิดว่าได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ ในฐานะที่เป็นวิทยุชุมชนใกล้กับประชาชนในชุมชนมากที่สุด
ค่ะประโยชน์ที่ได้รับจากรายการนะคะ คือทำให้ผู้ฟังนะคะ คือที่ได้รับรู้ถึงผลกระทบของ ชาวบ้านที่ว่าได้รับผลกระทบอะค่ะ แล้วทำให้เราได้รู้ด้วยว่าเออคนในสามจังหวัด นี้มีผลกระทบในเรื่องต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็ส่วนแรงบันดาลใจนะคะ คือทำให้คนมีกำลังใจว่าเออคนอื่นก็ได้รับผลกระทบเหมือนเรา ไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ได้รับผลกระทบทำให้ พอได้รับฟังเรื่องของเขาก็คือทำให้เราได้มีกำลังใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ
ประโยชน์จากวิทยุสารคุณธรรมล่ะคะ คุณรอยาลีคิดว่าแตกต่างจากสถานีวิทยุชุมชนคนนิบงหรือไม่อย่างไรบ้างคะ
รายการผู้หญิงเสียงผู้หญิงชายแดนใต้นี่เป็นรายการที่ดีนะครับเพราะว่าสมมติแฟนวิทยุของเราคือจะเป็นผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายนะก็รายการนั้นดีนะรายการนั้นดีมากขอบคุณมากครับ
คุณผู้ฟังคะ สถานีวิทยุชุมชนธรรมดา กับสถานีวิทยุชุมชนที่เน้นในเรื่องศาสนา การบรรยายธรรม ก็เห็นว่ามีประโยชน์ค่อนข้างไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ เราลองมาดูในเนื้อหาบ้าง ว่าทางวิทยุชุมชนคนนิบง คุณสุวานีคิดเห็นอย่างไร
ส่วนเนื้อหานะคะคือทำให้ผู้ฟังนี่เข้าใจในเนื้อหาได้ง่ายเพราะว่าเอาชาวบ้านมาจัดรายการนะคะอยากให้มีภาพภาษามลายูอะค่ะเพราะว่าผู้ฟังเป็นชาวบ้านเป็นคนแก่เยอะค่ะ
เนื้อหาสาระดีสามารถช่วยและเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบ แต่อยากเพิ่มเติมในเรื่องของการสื่อภาษาให้มีภาษามลายูท้องถิ่น เพราะมีผู้ฟังส่วนใหญ่ในพื้นที่ชายแดนใต้เป็นชาวไทยมุสลิมค่ะ คุณผู้ฟังคะ ได้ประโยชน์ทั้งเนื้อหาสาระมากมาย จากการประเมินรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ดีที่ทางรายการจะได้ไปปรับใช้และพัฒนาในปีต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันวาสนาสาเมาะต้องขอลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ท่าน สวัสดีค่ะ
ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงโดย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี อ๊อกแฟม สหภาพยุโรป และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CIVIC WOMEN ดอท คอม ผู้หญิงภาคประชาสังคม